สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียน ภายใต้กิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครั้งที่ 2 วันนี้เวลา 14:14 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรม กรุงเทพมหานคร เขตปทุมวัน ทรงเปิดนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียน ภายใต้กิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่อง จากแนวทางพระราชดำริที่ทรงห่วงใยเด็กและเยาวชนที่ถูกผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และพระราชทานแนวทางให้จัดโครงการกิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ โดยจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2563 มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด -19 ผ่านทางกิจกรรมการวาดภาพและการเขียนเรียงความ ส่งผลให้เด็กและเยาวชนได้รับโอกาสในการพัฒนาความรู้และทักษะทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งที่ 2 นี้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้สะท้อนหรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ เพื่ออยู่ร่วมกับโรคโควิด -19 ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว โรงเรียน หรือชุมชนของตนเอง ผ่านทางกิจกรรมทักษะทางวิชาการตามความถนัดของตนเองได้แก่ กิจกรรมการวาดภาพ กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทย และกิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ ในครั้งนี้ได้จัดกิจกรรมการประกวดและแข่งขันในระดับหน่วยงานและระดับสังกัดระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 2564 มีนักเรียนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมวาดภาพ 2,051 ราย กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทย 1,941 ราย กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ 204 ราย รวม 4,196 ราย โดยมีผลงานที่ได้รับการคัดเลือกผ่านเกณฑ์และมีความโดดเด่นเข้ารับพระราชทานรางวัล 31 ราย ทั้งนี้ผลงานที่เข้าร่วมกิจกรรมได้สะท้อนความคิดของเยาวชนและช่วยพัฒนาศักยภาพและทักษะในด้านศิลปะความคิดสร้างสรรค์จากภาพวาดและทักษะการใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษและเป็นเวทีสื่อสารสำหรับเยาวชนในช่วงสถานการณ์โควิด -19
ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติจการินีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเข้าร่วมพิธีเปิดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวคริสตศักราช 2022 ณ กรุงปักกิ่งตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกระยาหารเช้าในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ณ เรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ในวันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เวลา 13:50 น.และจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานดอนเมืองในวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เวลา 13 นาฬิกาจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เกษตรกรที่ถูกผลกระทบจากการระบาดของโรคในสุกร วันนี้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เกษตรกรที่ถูกผลกระทบจากการระบาดของโรคในสุกรในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์รองผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนายอำเภอและตัวแทนเกษตรกรในพื้นที่ 4 อำเภอคืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราชร่อนพิบูลสิชลและพรหมคีรีเป็นตัวแทนเข้ารับมอบเพื่อมอบต่อให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในพื้นที่ ทั้งนี้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชมีเกษตรกรที่ถูกผลกระทบจำนวน 135 รายจากจำนวนเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรทั้งสิ้น 2,900 รายมีสุกรที่ถูกทำลาย 192 ตัว การได้รับสิ่งของพระราชทานครั้งนี้สามารถสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรได้เป็นอย่างดีที่ทรงห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของประสบกนิกรที่ได้รับความเดือดร้อน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ